ผมว่าเราอาจจะ อยู่ไม่รอดถึงตอนออกมานะลมมันกำลังจะพัดพวกเราปลิวไปแล้วโอ้ย เราอาจจะเสียชีวิตได้นะน้ำมันขึ้นเยอะมาก
เราขึ้นแรงมาก
ใช่ขึ้นแรงมาก มาแล้วครับทุกคนผมกำลังเดินไปถ้ำลับของเกาะล้านนะครับไปดูกันตอนนี้น้ำขึ้นด้วยดูดิ แล้วฝนก็ตกด้วยน้ำเริ่มเปลี่ยนสีแล้วดูเดี๋ยวผมจะให้ดูบรรยากาศข้างหลังนะอันนั้นสวยมากนั่นคืออะไรก็ไม่รู้น่าจะเป็นแหล่งประติมากรรมของ ที่คนทำเอาไว้นะแบบว่าพวกเปลือกหอยเปลือกอะไรอย่างเงี้ยเราไปดูใกล้ๆกันดีกว่าผมอยากเห็นโอ้ยโอ้ยรองเท้ารองเท้าไปแล้วเฮ้ย เกือบ รองเท้าเกือบไปแล้ว เอาแล้วทะเลมันเล่นผมแล้วทุกคนผมต้องใส่รองเท้าให้แน่นๆ อาจจะมีการรองเท้ากินคนเกิดขึ้นได้นะครับ ผมพยายามที่จะเดินไปถ้ำตรงนู้นแต่ตอนนี้เราจะแวะที่ตรงนี้ก่อนมันคือ ประติมากรรมของเหล่าผู้คนที่เขาเอาหอยผูกกับสายพวกนี้
ปะการัง
แล้วเอาเชือกมาสักอันหนึ่ง แล้วเดี๋ยวเราก็หาเปลือกหอยแล้วเดี๋ยวเราจะเสริมประติมากรรมตรงนั้น ช่วยผมหาเปลือกหอยสิ
อันนี้
เออแบบนี้ได้แบบนี้ได้แล้วเราก็หาที่มันเป็นรูแล้วก็คล้องมันเข้าไป เดี๋ยวเราจะเสริม ตกแต่งตรงนี้เพิ่มหน่อย นี่ ไม่ได้ มัดตรงนี้นิดนึง แต่ผมไม่อยากแต่งเยอะผมอยากให้ของผมมีแค่ห้อยอันเดียวผมจะไปห้อยข้างบน ที่สูงที่สุดผมขออนุญาตวางกระเป๋าก่อน การทำที่สุ่มเสี่ยงมากอันนี้ไม้อันนี้มันอาจจะหักลงมาได้นะทุกคนเพราะว่าผมคิดว่ามันค่อนข้างที่จะเก่าแล้ว แต่ว่าเราจะไปแขวนบนจุดสุดยอดโอ้ยกระเป๋า กระเป๋ารองเท้า ผมต้อง เก็บของให้ดีๆก่อนไม่งั้นของผมอาจจะปลิวไปกับทะเลได้นะทุกคน
ไปคุณอะคุณไปแขวนทั้งที
ไปขึ้นไปแขวนกันดีกว่า ถ้าผมเป็นอะไรไปคลิปนี้จะบ่งบอกว่าผมทำได้ดีที่สุดเท่านี้แหละครับ ผมให้ทุกคนเลือกถ้าทุกคนเลือกทางนี้คือไม่ขึ้นไปแต่ถ้าทุกคนเลือกทางนี้คือขึ้นไปเลยในเวลาห้าวิ ห้า
สี่
ทางไหนดีครับ
สาม สองหนึ่งทุกคนเลือกทางนี้
พร้อม ทางนี้นะโอเค เราจะไปกันต่อนะทุกคน โอ้โห ค่อนข้างที่จะคงเคงจริงๆนะ ใครบอกไม่รู้แต่เขาบอกเขาบอกว่าถ้าเราห้อยบนจุดสูงสุดได้เนี่ย เราจะได้รับพรวิเศษหนึ่งข้อจากการที่เราขอ เราจะขอให้ คลิปวิดีโออันนี้ดัง เพียง
เพียง พี่ทำอะไรอ่ะ
ก้อนผมกำลังห้อย เรียบร้อย ของผม เดี๋ยวผมกำลังลงไปเลย ค่อยๆลง ผมจะกำลังค่อยๆลงไป โอ้ ทุกคนเห็นผมไหม ดูผมมา นั่นแหละคือปฏิมากรรมของบักดรีมมี่ ลงก่อนที่มันจะหักดีกว่า เออ ไม่ลงธรรมดาผมจะกระโดดลงไปหนึ่งสองสาม เฮ้ยเฮ้ย ไปเราจะไปต่อกันที่ถ้ำทุกคนเราจะไปต่อที่ถ้ำนู้น นี่ภารกิจของผมอันแรกเสร็จไปแล้วผมไปห้อยที่จุดสุดยอดได้นะครับถือว่าภารกิจสำเร็จ ถ้าเราไปตรงนั้นอาจจะเป็นทริปที่โหดร้ายเพราะว่าเราอาจจะเสียชีวิตได้นะทุกคนแต่เราอย่าไปพูดอย่างนั้นเราต้องเชื่อมั่นในตัวเองว่าเราจะมีชีวิตรอด
ไป
ไป เราได้ปลดล็อก skill การเดินข้ามทะเลแล้วนะทุกคน โอ้ย
เราอาจจะต้องนอนกันในถ้ำเพราะว่าเรากลับไม่ได้
โอ้โห นอนในถ้ำเลยเหรอ ถ้าเราจะต้องนอนในถ้ำ มันจะเกิดอะไรขึ้นทุกคนแล้วเราไม่มีน้ำไม่มีไฟไม่มีอะไรกินเลยผมว่าเราอาจจะ อยู่ไม่รอดถึงตอนออกมานะโอ้โห แล้วน้ำขึ้นสูงมากตรงนู้น เราจะกลับได้ไหมเนี่ยเราต้องรีบไปตรงนี้แล้วเราต้องรีบกลับก่อน ไปเร็ว ไปนี่คือสะพานเขียวที่เราจะต้องเดินไปถ้ำลับเรารีบไปดีกว่า ให้เวลาไม่เกิน ห้านาทีไปกลับไป
ไป วิ่ง สะพานจะหักไหมเนี่ย
สภาพอากาศตอนนี้มันย่ำแย่มากทุกคน มันย่ำแย่เหมือนกับสภาพของผมผมเลยตอนนี้ ทุกอย่างมันไม่เป็นใจให้ผมไปถ้ำลับเลยอ่ะฝนมันตกอ่ะเราไม่น่ากลับไปเตรียมตัวเลยเป็นไปได้มันอาจจะเป็นฟ้าหลังฝนย่อมสวยงามเสมอก็ได้นะทุกคนผมจะถึงหัวสะพานแล้วผมมาแล้ว หัวสะพานแล้ว นิดเดียวเราจะเจอถ้ำลับแค่นิดเดียวนั่นไงถ้ำลับของเรา นั่นไงปากถ้ำและนี่ปากผม คล้ายๆกันไปอีกแค่นิดเดียวลมมันกำลังจะพัดพวกเราปลิวไปแล้วโอ้ยโอ้ย โอ้ย ใกล้เข้าทางเข้าปากถ้ำแล้วทุกคนแต่ผมคิดว่าเราไม่น่าจะไปได้ในวันนี้เพราะว่า น้ำมันขึ้นเยอะมาก
เราคลื่นแรงมาก
ใช่ขึ้นแรงมากถ้าเราเข้าไปตอนนี้เราอาจจะไม่ได้กลับออกมาเลยทั้งชีวิต เอาเป็นว่า พรุ่งนี้ตอนเช้าผมจะรีบมาแล้วพาทุกคนไปเข้าถ้ำไม่น่าได้แล้วจริงๆเพราะว่าทุกอย่างมันแรงมากเราต้องรีบกลับก่อนเพราะเมื่อกี้ ค่อนข้างที่จะลมแรงมากผมคิดว่ามันไปไม่ได้เลยตอนนี้ พรุ่งนี้ดีกว่าเราต้องเอาชีวิตรอดไว้ก่อน ห่วงความปลอดภัยของตัวเองไว้ก่อนแล้วเดี๋ยวเราจะกลับมาในวันพรุ่งนี้เพราะว่าวันนี้ไม่ได้จริงไปทุกคนกลับดีกว่าไปกลับ อย่างที่เราคาดการเอาไว้เลยทุกคนน้ำมันขึ้นจริงๆน้ำมันขึ้นกว่าตอนแรกจริงๆเราเอ้ยมีหมามาช่วยเรา หมาอยู่ตรงนี้ ผมอยู่ทางนี้ มาเร็ว เราอยู่กันตรงนี้ หมามาแล้วจริงๆน้องหมา มาช่วยเหรอ มาช่วยเหรอ มาช่วยเหรอชื่ออะไรอ่ะ เคนายเหรอหมาเคนายไปกลับบ้านกันคุงนำทางเราแล้วเขาบอกให้ตามเขาไปทางนั้นไป โบโบคุงรอด้วยนายเดินเร็วเกิน โบโบคุงระวังหนาม ต้นนี้ต้นหนามนะ เราต้องก้ม ก้มเหมือนหมาเดินไป เดินไป เฮ้ย เฮ้ย ระวัง นี่แหลม ไปเร็ว เราต้องกลับออกไปให้ได้เร็ว มาเร็ว เอาเป็นว่า อี พี หนึ่งเรายังไม่ได้เข้าถ้ำผมคิดว่าเราจะได้เข้าถ้ำใน อี พี ต่อไปเดี๋ยวเราจะมารออะไร
เสือปีเหรอมะ
เสือฟรีไม่เอา
ไม่แต่เราต้องช่วยเก็บขยะไม่งั้นน้ำทะเลมันก็จะพัดลงทะเลนะ
ก็ถูกต้องงั้นเอาไปหยิบไป
ล้างน้ำกัน ขวดน้ำด้วย
พี่เอาเสือให้นะ ไม่เอา ไม่รู้เสือใครไม่รู้มันยังมีอยู่เลย เอาไหมวางไว้
นี่ไง
สุนัขเคนายของเรา
ไอ้โบ้
มาโบ ไปช่วยเหรอพ่อไปตามเรากลับมา เอ้าคนนี้ คนนี้แม่แม่คุง ไป ทุกคนมาเที่ยวแล้วทุกคนต้องช่วยกันทิ้งขยะทุยคนต้องช่วยกันทิ้งขยะให้ลงถังด้วยนะ ไป
ไป ไป โบโบ้
ที่มนุษย์ เอามาทำทิ้งเนี่ย
ดูดิ
ดูดิ ผมต้องเก็บไปทิ้งนะ
ดูโบโบคุงมอง
บอกว่าคงบอกว่าเออเลยวะ
อะไรวะ
อะไรวะไม่วะทุกคนถ้ามาเที่ยวเกาะล้านทุกคนก็ช่วยกันหยิบคนละชิ้นคนละชิ้นเนี่ย
คนละชิ้นสองชิ้น
เดี๋ยวมันก็หมดถ้าทุกคนช่วยกันผมหยิบคนเดียวไม่หมดหรอกทั้งหาดอ่ะ เราไปเจอกันใน อี พี หน้าพรุ่งนี้เราน่าจะได้เข้าถ้ำจริงๆอุ้ย
เฮ้ยชนชน
ชนใคร
ชนล่มชนล่ม
ไป ลมก็อยู่ของมันดีๆชนกันทำไม เฮ้ยแม่แม่คง
ไม่ใช่ตัวนี้แม่แม่
เอ้า เขามีวิชา
อันนี้โบโบ
ไม่เขามีวิชาแยกร่าง แม่แม่คุง นี่ กินเสร็จใช้เสร็จ ก็ทิ้งอย่างนี้เข้าใจโอเค
So easy.